สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ นมหมีชมพูลาวา ขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ น้ำแดงเฮบูบอย นมหมี นมข้นหวาน นมข้นจืด และก็น้ำแข็งนะครับ คราวนี้มาเริ่มชงกันเลยนะครับ นมข้นหวาน 20 ml นมข้นหวานยี่ห้อฟอลคอนนะครับ นกเหยี่ยวฟอลคอนครับ น้ำแดงผสมนมข้นหวานนะครับ เราจะทำให้มันเหนียวๆนะครับ เพื่อเป็นลาวานะครับ คราวนี้เราก็จะชงส่วนของนมนะครับ นมตราหมีนะครับ1กระป๋อง 140 ml นะครับ นมโคเซอรี่ไลท์ นมโคแท้ๆเลยนะครับ ต่อไปนะครับ นมข้นจืด 45 ml เราใช้นกเหยี่ยวฟอลคอนนะครับ คราวนี้ก็น้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งขนาดแก้ว22 ออนซ์นะครับ เทนมลงไปก่อนนะครับ หอมหวานน่าทานเหลือเกินนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานีรีวิวนะครับ ผู้หญิงก็ชงได้ผู้ชายก็ชงดีครับ คราวนี้ก็นมชมพูนะครับ ข้นๆเหนียวๆเป็นลาวานะครับ เมนูนี้เราก็เลยเรียกว่า นมหมีชมพูลาวานะครับ ราคาขายแก้วนี้อยู่ที่ 30 บาทถึง 35 บาทนะครับ ต้นทุนแก้วละ 17 บาทนะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ